ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มเลยทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเช้าครับเช้าที่9มิถุนายน 2568 ครับวันนี้มีงัวแม่ลูกนะครับ เป็นงัวไทยกลางนะครับวันนี้อยู่สองโคมนะครับ เป็นงัวแม่ลูกตัวเมียทั้งสองโคมนะครับ มาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากโคมเลยมั้งครับนี่แม่แดงครับ แม่แดงงัวลูกสองลูกสามประมาณนี้ครับ ผม ส่วนสูง130นะครับ นี่ครับ แดงเครื่องดำทรงลูกบวชเพื่อนครับ ผมนี่ลูกสาวครับ ผม อายุสิประมาณ2 เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนเบิ่งครับ ติดโบสได้แม่พร้อมครับ ผมงัวสดๆดีนะครับงัวสดดี ส่วนสูง130นะครับ ผม นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งครับเต่านมงามแห้ง ทรงลูกงามครับทรงลูกงามเนื้อหนังดี นี่หน้าแม่นะครับ เบิ่งชัด คมนี่13,500 บาทนะครับ13,500 บาท พร้อมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับ ชุดไทยกลางนะครับมื่อนี้ คมสองครับ ผมเป็นแม่ลูกเมียกันว่า เป็นชาโรเล่นะครับ ผมเป็นชาโรเล่เป็นไทยเล่ครับ ผม บ่ได้เล่จ๋านะครับ เป็นไทยเล่ นี่ ส่วนสูง130ซ้ำกันครับ ผมงัวลูกสองนะครับ ลูกสาวสิประมาณอายุประมาณกันครับประมาณ2 เดือนกว่าๆครับ เนี่ยลูกสาวครับ ผม คมนี่13,500 บาทนะครับ13,500 บาท พร้อมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกนะครับ ผม หรือท่านใดอยากยกครับงวดซีโตเป็นตัวแม่ทั้งเบิดนะครับ ชุดไทยกลางครับ ผม ผมนำ25,000 บาทนะครับงวดซีโตครับผม25,000 บาทพร้อมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกเก็บเงินหนาคอกนะครับบ่ได้ความมาจำก้อนแม่แตาบาทเดียวครับ ผม มักน้ำกันถารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับ ผมว่าล่องรถเขาคอกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดภัยแล้วคอยได้จกเงินจ่ายครับ ปลอดภัยแท้แน่นอนครับ ผม บ่ต้องย่านถือโกงกินมาจำถือมิจฉาชีพนะครับ เขาประกันตำนี้ให้นะครับ สากลให้15 มือนะครับ ผมประกันตำนี้ให้ค้าทกค้าถอนนะครับ เบิ่งครับงัวสี่ตัวตัวแม่เบิดครับ ผม เบิ่ง มีทั้งเหล่ทั้งไทยนะครับมื้อนี้ เบิ่งลูกสาว แม่แดงครับทรงลูกงามครับเนื้อหนังแขนนันตันครับ ผม25,000 บาทนะครับสี่โตนะครับขันแยกโคมละ13,500 บาทนะครับ แยกโคมละ13,500 บาท ทุกราคาที่เปิดไปครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรแรกส่งให้ทั่วไทยนะครับ ส่งให้ทั่วไทยไก่ไก่บ่เกียงครับส่งให้ได้เบิดครับ ผมมาตะมักน้ำกันนะครับ ฝากเบอร์ไว้อีกรอบนึงครับผม 0843211599 นะครับสำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาน้ำกันเนี่ยเป็นการโทษนะครับ ผมไม่ต้องได้เจรจาได้ต่อรองกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กับสวัสดีครับ